ທອລະມານໃຈ
ທໍລະມານໃຈ ເປັນຫຍັງແມ່ເຖົ້າ
ໂອ້ປະກອບນີ້ແຫຼະຢູ່ມັນຢູ່ທີ່ເພິ່ນ
ແມ່ເຖົ້າເປັນຫຍັງຄືວ່າທໍລະມານໃຈ
ໄປກິນຫຍັງຢູ່ຊື່
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງຢູ່ຊື່ ອໍແມ່ເຖົ້າບໍ່ຕ້ອງຄຶດເດີ້ບັດນີ້ເດີ້ເພາະວ່າຫຼານຊິທ່ຽວມາສົ່ງຂອງກິນແມ່ເຖົ້າເດີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າພໍກີບບໍ່
ໆວ່າ
ເຂົາເອົາໄປເບິດ
ໄປເບິດ
ແມ່ເຖົ້າຊິໄດ້ເງິນມາແຕ່ไสบัดนี้ซื้อหวานซื้อยา
ບໍ່ແມ່
บัดนี้คันหลานสิเอาให้หลานสิเอาไว้ไสบัดนี้
ເອົາໄວ້ຖົງນີ້ແຫຼະເອົາໄວ້ໃຊ້ຂອງໂຕນອນ
ไว้ถุงเขาก็
ພົກກໍພົກເອົາ
ไว้ถุงเขาก็มาลักเอาอีกอีท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องคูนใจ Channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮาได้ซื้อของกินซื้อข้าวเปียกซื้อปิ้งหมูปิ้งตับอิหยังเพราะว่ามื้อวานนี้เฮามาแม่เฒ่าว่าแม่เฒ่าอยากกินซี้นหมูคันเฮาสิซื้อซี้นหมูมาให้แบบสดๆดิบๆกะเพิ่นเฮ็ดเองบ่ได้เพราะว่าเพิ่นตาบอดเบิดสองเบื้องเฮาได้ซื้อเป็นแบบอาหารที่ว่าสำเร็จรูปแล้วมาให้เพิ่นเอาเนาะพี่น้องเนาะไปเข้าไปหาเพิ่นนำกันแม่เฒ่าสบายดี
ได้
สบายดีแม่เฒ่าเป็นอิหยังฮะเป็นหยังคือคือติดหัว
เมาหัว
เมาหัวโอ้แม่เฒ่าวินหัวร้านซื้อข้าวเปียกมาให้อะแม่เฒ่ากี่ข้าวแล้ววะ
แล้วกินกับแกง
ได้มาแต่ไส
โอ้ยเป็นไปขายหน่อไม้
โอ้
เอาเลยไป
ร้านขออนุญาตขึ้นไปเด้อร้านซื้อข้าวเปียกมาให้อะ
เออชาใช้ให้ใช้ให้ใช้
ร้านสิไข่ข้าวเปียกสู้แม่เฒ่ากินเด้อ
เออเคยกินเนี่ยเคยกิน
โอ้แม่เฒ่ากินแล้วมีแต่เอาไว้เนาะ
ไม่
อ่ะแม่เฒ่าลุกบ่ได้บ่
ไหนเยอะ
แม่เฒ่าไข่
อืม
นี่ร้านซื้อร้านซื้อข้าวเปียกเขามาให้อะข้าวเปียกเขาเครื่องในแล้วก็ปิ้งหมูของแม่เฒ่าว่าแม่เฒ่าอยากกินซี้นหมูแม่นบ่เมื่อวานเนี่ยนี่ร้านซื้ออ่ะแม่เฒ่าแล้วก็เขา
ปีกหมู
โดยนี่ข้าวเปียกเขาตัวนี้
อะไร
โดยแม่เฒ่าเอาไว้กิน ตัวนี้ก็มีปิ้งซี้นหมูปิ้งตับแต่ก็ปิ้งเครื่องในอิหยังต่างๆ ที่ว่าแม่เฒ่าอยากกินนะร้านซื้อมาให้กับขนม ตัวนี้ผักข้าวเปียก
อืม
อ่ะแม่เฒ่าแม่เฒ่าเอาไว้กินเด้อ
เออหัว มันตกหัว
ฮะ
มันตกหัว
ฝนตกหัว
อืมเดี๋ยวว่า
เปียกเบิดบ่เนี่ย
เดี๋ยวว่า
โอ้นี่พี่น้อง
เดี๋ยวว่า
ฝนตกฝนตกเมื่อคืนนี่นะเปียกเบิดหึ
ทรมานใจ
ทรมานใจ
อืม
เป็นหยังแม่เฒ่า
โอ้ประกอบเนี่ยอยู่มันอยู่ที่เพิ่น
แม่เฒ่าเป็นหยังคือว่าทรมานใจ
ไปกินหยังเพิ่นซื่อ
บ่ได้กินหยังอยู่ซื่ออ๋อแม่เฒ่าบ่ต้องคิดเด้อบัดนี้เด้อเพราะว่าหลานสิเที่ยวมาส่งของกินแม่เฒ่าเด้อนี่แม่เฒ่าอันนั้นพัดลมหั่นหลานบ่ได้ซื้อดอกเพราะว่ามันบ่มีไฟแม่เฒ่าสิใช้จะได้พัดลม
ว่าซื้อดอกลูกเอ้ยฉันซื้อก็ซื้อมาสนุกให้ข้อยแบบเขาซื้อให้เอาไปเบิดอีนี่ดัก
คือเฮ็ดกับแม่เฒ่าเนี่ยนี่ค่ะ
ดักของข่อยไป
เงินกว่ามาให้เราเมื่อวานใส่ถุงไว้
ให้เสียยาสูจะบ่แม่มาหาย
บัดนี้คือของกินหลานเอามาให้จั่งซี้แม่เฒ่าสิได้กินอยู่บ่แม่เฒ่า
ให้กินอยู่ข่อยบ่ให้ให้มื้อแลงข่อยนั่งเฝ้าอยู่ข่อยนอน
เขาเขาตีแม่เฒ่าอยู่บ่
ของข่อยนอน
บ่แม่เฒ่าเขาเขาตีอยู่บ่
เตะข่อยลูกหัวเขาก็ขอบตาเตะสันหลังเอ้าเหงาเตะแต่ว่าข่อยเจ็บข่อยปวดกะให้ข่อยไปไหนมาไหน
บัดนี้นายบ้านนายเมืองก็บ่ว่าจะใดบ่แม่เฒ่า
โอเคเพิ่นอ่านที่
บ่แม่เฒ่าบัดนี้นายบ้านก็บ่ว่าจะใดบ่
ซุ่มนี่ซุ่มมาอยู่นี่เขาบ่บอก
หลานบัดนี้คือเป็นเงินเป็นคำบัดนี้หลานสิกล้าให้บ่หลานสิเฮ็ดแนวใดแม่เฒ่า
เงินบ่ให้
หลานสิกล้าเอาไว้ให้แม่เฒ่าอยู่บ่เป็นเงินบัดนี้
ข่อยบ่ให้ข่อยบ่ให้สิเว้าให้ข่อยบ่ให้แล้วโลด
เขาก็มาลักเอา
ก็จะหูนะด่าด่ามายืมเงินให้ข่อยแน่ไปซื้อสินสองแสนก็ด่าเอาคู่มื้อคืนนี้ก็ด่า
นี่
ข้อยไปยืมของไผลูกเอ้ย
หลังคา
บ่มีข้อยก็บ่ยืม
หลังคาเรือนพี่น้อง ถ้าฝนตกมานี่มีแต่ว่า หัวเปียกเบิด
ให้คำ
แม่เฒ่าได้แกงหน่อไม้มาแต่ไสมากินข้าว
แกงใหม่ผู้เช้าเพิ่นน่ะมาแกงเอามาให้ข้อย
โอ้ลักเงินแม่เฒ่าไปแล้วก็มาแกงหน่อไม้ให้แม่เฒ่ากินบ่แม่เฒ่า
มาอย่างพวกนั้น ไม่กินนะ แล้วก็ออกไป
นุ่งม่วนอยู่บ่เสื้อฮะ
ม่วนอยู่แหล้วว่าจัง
เจ้าอยากได้สีดำด้านว่ายุงสิโคบสีดำหันยุงมันมัก เอาสีนี่แหละ
ไม่ส่งสมัย ว่า
มีแต่ว่าธงทางข้าง
ไม่ ไม่ส่ง เขียวไม่ส่ง ไม่เป็นว่าใช่ค่ะ
โอ้เงินเราเอาไว้ให้แม่เฒ่าเพราะว่ามื้อวานนี้เราสมทบทุนได้สามแสนห้าเอาไว้ให้แม่เฒ่า เขามาลักไปเบิดเกลี้ยง
ไอ้เสียไปขึ้นนี่เพิ่นบ่ให้
อยากได้สินแม่เฒ่าอีก
เฮ้ย
ใช่
เพิ่นบ่ให้เพิ่นว่าเขาให้ไปเขาให้
เพิ่นว่าจะได เพิ่นว่าจะไดแม่เฒ่า
ฮะ
เพิ่นว่าจะได
ว่าข่อยบ่มีสินหยังมีสินหยังจะไปขายให้หยังเออ
โอ
เอาของข่อยไป้ขาย
อิหยังก็สิมาเอาไปเบิดเนาะเงินหันบ่เหลือพอกีบบ่
บ่บ่มีพอกิน
แม่เฒ่าบ่ฮู้เมื่อบ่เขามาเอาค่ะ
เขียวไม่ส่งโอ้ยยังถือ
ฮะ
ฮะ
แม่เฒ่าบ่ฮู้เมื่อบ่เขามาเอาเงินค่ะ
บ่บ่รู้เมื่อ บ่เมื่อไม่เอาไปเลย
บัดเครื่องเขามาบริจาคมื้อวานนี่ไปไสเบิด
เรื่องจะไหนอะจะไหน จะไหน
เป็นเป็นข้าวเป็นหมี่เขาเอามาบริจาคไปไสเบิด
นี่ มันเขาไปหนาม บ่เอา
ซะมาว่าแนวนั้นเนาะเฮาสมทบทุนมื้อวานนี้ได้สามแสนห้าเอามาให้แม่เฒ่าไว้ซื้อหวานซื้อยาซื้อหั้นซื้อนี่กินบัดเพิ่นอยาก สุดท้ายผู้สาว
ได้
ผู้สาวลูกชายที่ว่า แม่เฒ่าอาศัยอยู่นำนี่มาลักเอาไปเบิด เขาบ่ได้จงไว้ให้แม่เฒ่าพอกีบบ่
บ่
เขาเอาไปเบิด
ไปเลย
แม่เฒ่าสิได้เงินมาแต่ไสบัดนี้ซื้อหวานซื้อยา
บ่แม่
บัดนี้คันหลานสิเอาให้หลานสิเอาไว้ไสบัดนี้
ເອົາໄວ້ຖົງນີ້ແຫຼະ ເອົາໄວ້ໃຊ້ຂອງໂຕນອນ
ไว้ทงเขาก็
ໝູ່ຜູ້ ພົກກໍພົກເອົາ
ไว้ทงเขาก็มาลักเอาอีก
ທັງເສຍກໍບໍ່ມີເງິນ
มี นี่เด้ถุงแม่เฒ่า นี่หากแต่ว่าถุงแบบนี้มันสิเหียได้ใส่ถุงทางในพี่ เด้ถุงตัวนี้ นี่ นี่มันมีสีบ โอ้คือเป็นแนวนี้เนาะ เฮาโดดว่า อาศัยว่าเอาแม่เฒ่าลงเฟซ สมทบทุนแผ่ปัจจุปัจจัยพอได้ให้แม่เฒ่าไว้ซื้อของสมของหวานซื้อบ้านซื้อยากิน สุดท้ายเอามาให้หมู่เพราะว่ามาลักเอาไปจนเบิด มีแต่ว่าบัดนี้ แม่เฒ่า แม่เฒ่า มีแต่ว่าบัดนี้ร้านสิบ่ให้เป็นเงินเด้อแม่เฒ่าอยากได้หยังได้แม่เฒ่าสั่งร้านสิซื้อมาให้อะ เอาจังซั่นบ่ บ่แม่เฒ่า
ເອົາໄປເງິນຫັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຈະຊື້ຢາຊື້ບ້ານ
เอาเป็นเงินได้แม่เฒ่ารักษาบ่ได้เด้แม่เฒ่ารักษาบ่กุ้ม ร้านมีแต่สิร้านสิให้เทื่อเด็กเทื่อน้อยเทื่อ เช้าสามสิบจังสิเอาเนาะ เนาะแม่เฒ่าเนาะ
ມັນສະບາຍແລ້ວ
ฮะ
ມັນສະບາຍ
เอาแต่ว่า
ອືມ
ร้านสิกลับเด้อบัดนี้เด้อ
ອືມ
เอาของกินมาส่งแล้วก็สิกลับ มื้ออื่นสิมาใหม่ เศร้าไว้ๆเด้อเจ็บหัวฮะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
อะไรอะไร
โอ้ยนุ่งเสือใหม่งามหลาย อ่าเนาะท่านผู้ชมเนาะมาฮอดนี่ค่ะพระเจ้าก็สิได้ขอโตปิดคลิปลาเมื่อเนาะเพราะว่าเฮาซื้อของกินมาส่งแม่เฒ่า แล้วก็สิเมื่อมื้ออื่นมื้อฮื้อสิมายามเพิ่นใหม่ แม่เฒ่านะเมื่อเด้อ บ๊ายบาย <laughs> เพิ่นบ๊ายบายอยู่ไหนบ่